สวัสดีครับสวัสดีครับเรียนเชิญคุณสำราญบนเวทีครับ พี่สำราญช่วยเล่าสิครับว่าเป็นไงมายังไงฮะมันถึงมีอาการที่ว่าเป็นอัมพฤกษ์เห็นได้ข่าวว่าอยู่ดีๆก็น็อกไปเลย
ครับ
ครับฮะพ
อาการครั้งแรกเลยนี่นะฮะ
ี่สำราญ
จับของเนี่ยมือเนี่ยฮะ ของตก และช่วงหลังก่อนที่จะเป็นสัก7 วันเนี่ย ตาผมเนี่ยพร่า เป็นคล้ายๆรูปประกายไฟออก
โอ้
ยังขับรถอีกนะครับ เริ่มอ่อนเพลีย พาคนขึ้นรถเต็มหมดเลยครับ ขับไปขับไปเขาบอกเอ๊ะวันนี้ผมไม่ขับรถสาย พอดีเขาไม่งิ้ว เขาบอกอยากจะดูงิ้ว พาเขาไปในฝูงชนนะครับ พอเข้าไปเสร็จลงจากรถไม่ได้ ดีนะอีกคนหนึ่งขับรถได้ เนี่ยผมขับมา10 กว่ากิโล แล้วไปหาหมอที่คลินิก หมอคลินิกก็ว่าโอ้ความดันขึ้นสูง ให้ยามาเฉยๆนั่นเอง
และไงต่อครับจากวันนั้น
และจากนั้น ใครๆก็บอกเอ้าเข้าโรงพยาบาลผมบอกผมไม่เข้าเดี๋ยวพวกนี้ก็หายผมว่างั้น
ทำไมคิดอย่างนั้นทำไมคิดอย่างนั้นพี่สำราญ
หนักๆเข้า กำลังใจผมมันดี
อ๋อ
เพราะผมมันออกกำลังไงล่ะผมถึงบอกเฮ้ยผมต้องหายสิ
อ๋อ
นักมวยโดนเตะก้านคอนับ10เดี๋ยวมันก็ลุก ผมคิดว่าผมออกกำลังกายเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นผมว่างั้น แต่จริงๆมันไม่อย่างนั้นแหละครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
แล้วพอเราเป็นปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์แล้ว
ครับ
ทำงานต่อไหมฮะมันไม่มีแรงเห็นบอกว่าเราไม่มีแรงหยิบจับอะไรไม่ได้
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนเยอะเลยฮะ จากที่ว่าผม วางโครงการ จะทำโน่นทำนี่พอหลังเกษียณเดี๋ยวจะมาทำ ฟาร์ม ปลงตกเลิกทำ
เริ่มทานบิมใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยทานกี่แคปซูลครับแล้วเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มตอบรับดีขึ้นฮะ
ครับผมทาน2x2คือเช้า2เย็น2 4แคปซูล
ครับ แล้ว
และเดี๋ยวนี้ก็ยังทาน2x2อยู่
ฮะ
คือยังไม่แน่ใจ ให้มันสนิทดีซะก่อนแล้วก็ จะลดลง
เห็นตอนที่คุยกับผมตอนก่อนขึ้นเวทีนะครับบอกพี่สำราญบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมวิ่งวันละเท่าไหร่นะครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะ จนพอดีผมวิ่งมันจะมีสถานีตำรวจ เนี่ยเขาเห็นผมตั้งแต่ผม วิ่งเดินกระโผกกระเพกจะล้มไม่ล้มฮะแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย ให้ผมไปช่วย ไปเป็นวิทยากรพูดกับผู้ที่เป็น เพราะว่าคนที่เป็นเนี่ย เขาไม่เชื่อหมอ เขาเชื่อเขาบอกเขาเชื่อคนที่ประสบการณ์ตรง แล้วก็พูดต่อหน้าหมอเลยถามผมเนี่ยต่อหน้าเลยทำไมถึงหายทำไมถึง
ดีขึ้น
ดีขึ้น แม้แต่หมอที่เป็นเนี่ย ผมยังสอนหมอเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆกล้าจริงๆครับคุณครับ พี่สำราญ
แล้วเดี๋ยวนี้นะผ
กิโลครับ
มวิ่งวันละ4 กิโล
4 กิโลโอ้โหปรบมือครับ
ครับ ช่วงเย็น เนี่ยไอ้กินไอ้ตัวบิมเนี่ย
บิมเนี่ยนะครับ
ครับเมื่อก่อนนี้ตรงเนี้ยเข้าพับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย มันจะคอยจะเจ็บ มันจะไม่มีแรง
ไม่มีแรงเหรอครับมันไม่มีแรงเหรอครับ
นะ มันไม่มีแรง มาเดี๋ยวนี้ดีขึ้น
โอ้4 กิโล
นะผมก็ยังแปลกใจ ผมคิดว่าบิมนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมรอดตายได้
โอ้โหปรบมือกับบิมด้วยครับ คิดว่าพี่สำราญคิดว่าอะไรทำให้คุณภาพชีวิตของพี่สำราญดีขึ้นฮะณวันนี้บอกได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ จริงๆเลยเนี่ย ผมเองไม่ใช่ว่าจะคิดเป็นนักธุรกิจอะไรครับเพราะผมเป็นไอ้ มันหนักมาแล้วเหมือนเกิดใหม่ ผมคิดว่าพอได้ตัวนี้พอดีพับ พอกินเข้าไป มันดีขึ้นพอดีขึ้นหนักๆเข้า เขาเรียกว่าอะไรมันมาเข้าทาง คนที่เขาเป็น แล้วผมเป็นคนที่อธิบายอะไรไม่เป็น คือพูดไม่ถนัดในทางนี้ บางทีผมก็เอาไอ้โบชัวเนี่ยครับบอกเนี่ยมีบางคนเขาก็เอาซีดี พอเขารู้เขาก็ไปบอกพวกเขาอีกคนนึงเป็น เบาหวาน จะขึ้นตา น้ำตาลขึ้นตาเนี่ยครับไวๆเนี่ยครับเมื่อต้นเดือนเนี่ย ก็วิ่งมาหาผม ผมก็เลยกลายเป็นหมอโดยปริยาย
<laughs> เขาเชื่อมั่นนะฮะเชื่อมั่นพี่สำราญเชื่อมั่น
ผมก็ให้ไป พอให้ไปเสร็จที่ไหนได้ น้ำตาลจากตก400กว่าเหลือ 117ผมบ้อกไม่ต้องไปหาหมอตาแล้ว
โอ
น้ำตาลไม่ขึ้นตาแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรื่องเบาหวานไว้คุยกันครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นเบาหวานนะครับก็ ถามท่านอาจารย์อำไพนะครับ ฟังดูมีหลายหลายอาการเหมือนกันครับอาจารย์เรื่องอัมพฤกษ์ครับเรื่องภูมิแพ้ที่ดีขึ้นแล้วก็เรื่องของเกล็ดเลือดต่ำครับอาจารย์ช่วยอธิบายพวกเราถึงสาเหตุครับแล้วทำไมถึงร่างกายของพี่สำราญจึงตอบรับได้ดีขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วคงจะต้องขึ้นต้นด้วยเบาหวาน นะคะเพราะว่าเป็นเบาหวานโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ครับครับ
น้ำตาลสูงโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าเบาหวานเนี่ยบางทีมันก็ไม่แสดงอาการอะไรนะคะคือเราเป็นโดยไม่รู้ตัว แต่ว่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงอยู่ น้ำตาลในเลือดที่สูงอยู่เนี่ยสามารถไปก่อให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือความดันโลหิตสูง พอความดันโลหิตสูง ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเส้นเลือดละ ใช่ไหมฮะเส้นเลือดเนี่ยมันจะยืดหยุ่นไม่ดีพอยืดหยุ่นไม่ดีอะไรที่ไปไขมันไขมันก็ไปเกาะได้พอเกาะก็เกิดเส้นเลือดแข็ง
อืมครับ
พอเส้นเลือดแข็ง อะไรที่ผ่านตรงที่ไขมันไปเกาะมันก็ไปเกาะได้เช่นเกล็ดเลือดใช่ไหมฮะเพราะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาที่ว่าความดันก็สูงนะฮะ
ครับ
กล้ามเนื้อก็อ่อนแรงเพราะว่าเส้นประสาทมันอักเสบ นะฮะมันไปก่อให้เกิด การทำลายของเส้นประสาทเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงลงเกล็ดเลือดต่ำลงก็เกิดเป็นจ้ำใช่ไหมฮะที่เราเรียกพลายย้ำ เกล็ดเลือดพวกนี้เวลามันผ่านเส้นเลือดที่มันมีตะกันอยู่ที่มันเป็นไขมันเกล็ดเลือดก็จะไปเกาะบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นระดับของเกล็ดเลือด
ครับ
ที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดที่จะไปป้องกันการ เลือดออกเนี่ยนะคะป้องกันการไหลของเลือดเนี่ย มันก็น้อยลงใช่ไหมฮะพอไปตรวจถึงพบว่าเกล็ดเลือดต่ำ
ครับ อ๋อ
นะฮะ ทีนี้พอเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยพอเราไปชนอะไรปุ๊บเนี่ยเส้นเลือดมันแตก ใช่ไหมฮะพอเส้นเลือดแตกมันไม่มีเกล็ดเลือดไปช่วยให้เลือดหยุด หรือว่ามันหยุดช้าลงเพราะปริมาณเกล็ดเลือดน้อยเพราะฉะนั้นเลือดมันก็จะซึมออกมานะ
อืม อืม
เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ใต้ผิวหนังขึ้นต้นอาจจะเป็นสีม่วงๆแดงๆม่วงๆแล้วนานเข้ามันก็เขียวคล้ำไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับครับครับ
อันนี้ก็คือสาเหตุนะฮะว่าขึ้นต้นเนี่ยสาเหตุอาจจะมาจากเบาหวาน คุณพี่สำราญ หมอไม่ได้ให้ฉีดอินซูลินใช่ไหมฮะก็แสดงว่าร่างกายยังมีอินซูลินอยู่เพราะฉะนั้น
ไม่ได้ฉีดครับ ครับ
พอใช้ Operation BIM นะคะอินซูลินก็สามารถที่จะไปเคาะประตูให้เซลล์นำน้ำตาลเข้าไปได้
อ๋อครับ
นะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดก็ลดลงนะคะอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะมันจะมี
อืม
ครับ
ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำให้ ประตูที่อินซูลินไปเคาะที่จะนำน้ำตาลเข้านะไม่ตอบสนองนะคะทีนี้พอเรากิน
อืม
Operation BIM อันนี้ก็เริ่มตอบสนองใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่พบอีกอันหนึ่งก็คือว่า หลอดเลือดที่เป็นตะกรันอยู่เนี่ยนะคะตะกรันอยู่เนี่ย ใน Operation BIM มันมีสารจากมังคุดอยู่ซึ่งมันสามารถไปลด การเกาะของไขมันได้ทำให้การยืดหยุ่นของเส้นเลือดดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็ช่วยไปอีกอันหนึ่งละนะฮะแล้วก็มังคุดเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเพราะฉะนั้นที่มันทำให้เกิดการอักเสบของเส้นประสาทอะไรพวกนี้มันก็หายไปได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อก็ดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ
โอ้โหชัดเลย
หรือที่สมองก็ตามนะฮะ
ครับ
ที่ เกิดความดันโลหิตสูงเนี่ย พอสูงมากๆเข้าเนี่ยนะคะเราก็จะปวดหัวใช่ไหมฮะปวดหัวมีอาการหน้ามืดอะไรวูบไปอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เบาหวานของเราลดลงใช่ไหมคะ อะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะลดลงตามนะคะอาการอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้น มีอะไรที่ยังตอบไม่ครบบ้าง
ชัดเลยครับอาจารย์
เดี๋ยว ขอเสริมนิดนึงนะครับ แล้วก็ เมื่อ28นี่นะ28ธันวาที่แล้วมาเนี่ย
ครับ
หมอบอกว่าไตก็ดีแล้วก็ความดันผมเหลือ115
โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับคุณสำราญ
ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะมันทำไมถึงลดมาได้ครั้งแรกผมไม่รู้
นอกจากน้ำมังคุดคุณสำราญใช้แคปซูลด้วยใช่ไหม
ใช้แคปซูลด้วยครับ
โอเค ครับนั่นคือสาเหตุนะครับคืออาการที่ดีเพิ่มขึ้นมาหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่ามันมาจากแคปซูลมากกว่าจากน้ำมังคุด เพราะว่า จากน้ำมังคุดมันจะไม่มีโอกาสที่จะช่วยได้มากมายขนาดนี้นะครับทีนี้ผม เวลาเราพูดถึงน้ำมังคุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็อยากจะให้เป็นข้อคิดไว้นิดหนึ่งว่าถ้าหากว่าในน้ำมังคุดเนี่ยมันเป็นวิธีการผลิตมีวิธีการผลิตที่ผิด มีการเอาเปลือกใส่เข้าไปด้วยมีสารซึ่งแทนนินอยู่เยอะเลย ผมว่าเลือดมันจะไม่ไหลเวียนดีอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยอาการจะทรุดลงซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเวลาจะพูดถึงน้ำมังคุดก็ต้องไม่ใช่น้ำมังคุดที่มีการเอาเปลือกใส่เข้าไปด้วย นะฮะตรงนี้มันจะทำให้เป็นผลร้ายมากกว่าผลดีแล้วตับที่บอกว่าดีขึ้นไตดีขึ้นเนี่ยมันไม่มีทางดีขึ้นนะมันจะไปสะสมอยู่ตรงนั้นนะครับนั่นก็เรื่อง
ครับ
เห็น ตอนที่คุยนอกรอบครับบอกว่ามีทานน้ำมังคุดเหมือนกันที่อาจารย์พูดนะฮะใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ เพราะว่าผมเนี่ยก่อนที่จะมาเจอบิมเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาโฆษณาอะไรผมมาหมดเลยลูกๆผมว่าไงรู้ไหมครับ พอช่วงหลังที่มาบิมเนี่ย ลูกบอกโอ้พ่อโดนต้มอีกแล้วว่างั้น ก็เอาน้ำมังคุดที่เขาครั้งแรกยังไม่ได้รับไงครับ เพียงแค่ว่าเดี๋ยว จะเอาน้ำมังคุดมาให้หมอสมชายบอกงั้น ทีนี้ ก็มีไอ้มังคุดอะไรน้ำมังคุดไอ้ที่เป็นกองๆเนี้ย บอกเนี่ยพ่อนี่ไงเล่า ก็มาให้ผมเนี่ยมาให้กิน ผมกินแล้วมันก็ไอ้ผสมน้ำตาลกับน้ำ พอเห็น ของไอ้เนี่ยน้ำมังคุดจากบิมเนี่ยนะครับ พอเห็นผมก็ไปให้ดูนี่ไง ผมก็เปิดให้ดูเขาก็ดูเขาบอกโอ้โหนี่เข้มข้น พอผมดื่ม ที่ไหนได้มาลักดื่มของผมอีก
ท่านอาจารย์อภัยอธิบายชัดเจนมากทีเดียวครับถึงสาเหตุต่างๆที่ผ่านมาว่าไล่เริ่มจากเบาหวานที่เราเป็นและเราไม่รู้ตัวนะครับผ่านไล่มาถึงภูมิแพ้ถึงอาการจ้ำๆตามผิวหนังนะครับไล่ถึงล่าสุดแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณสำราญคุณสิงห์วันนี้ดีขึ้นและผมเชื่อว่าประโยคเด็ดของเราในวันนี้เตะก้านคอนับ10ยังลุกขึ้นมาได้แล้วก็อย่าประมาทกับชีวิตครับชีวิตของพวกเรามีคุณค่ามากนักสำหรับตัวเองและครอบครัวครับขอเสียงปรบมือขอบคุณคุณสำราญคุณสิงห์ครับขอบคุณมากครับ